สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่หวีเด้อนะครับงวดก้อนเพิ่นถือสองหนึ่งห้าสิบบาทนะครับเพิ่นว่าเสียได้หลายนะครับเป็นเยอะได้งอนหยังลองไปถามเพิ่นเบิ่งนะครับเพิ่นยินข่าวว่ามีแนวทางมาฝากแล้วในงวดนี้เอาลองไปตามกันครับอ่าสวัสดีครับแม่หวีครับ
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดี
แม่หวีบ่ได้ลงช่องกันหลายงวดแล้วนะครับเพิ่นว่าพักผ่อนแล้วซั่นนะ
หลายงวดแล้ว
ว่าเขารักก็ หนักใจว่าซั่นนะครับ แต่ว่างวดนี้นี่ครับว่าแม่หวีงวดควันเสียจะไหลเขียนเลขไปร้อยคุณร้อย บ่ซื้อเว้ย
แม่น ซื้ออยู่แต่ว่าหั้งไปเอาตัวมันหน่อย
โอ้ตัวหน่อย
อืม
ตัวอันร้อยคุณร้อยเบาเลย
แม่นตัวร้อยคูณร้อยบ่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 ซื้อ
นี
เลย
่
เลยไปเขียนเอาขึ้นมาใหม่ก็เลยอั่น ได้ถูกห้าสิบบาทงวดที่แล้ว
อืมฝันว่าจังได๋เลยคือไปซื้อคักกว่านั้นไหนว่าซื้อ
อันช่วงนี้เลขฝันบ่ บ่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 ไหนแต่ว่าที่งวดที่แล้วน่ะก็ที่ถือคือเป็นเลขอันบุญกฐินของบ้านเฮาเด้
อืม โอ้แม่นแม่นบ้านเฮามักออก
ยอดยอดกฐินแม่น
คนส่วนใหญ่ไปซื้อเลข เลขยอด
แม่นเลย
เลข เลยซื้อยอดของเหลืออันวะ
ยอดคงเหลือ
โอ้บอกอยู่ ออกยอดของเหลือเนาะ
ยอด แม่นยอดคงเหลือ มันสองแสน
อืม
สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
โอ้ยเนาะ
อืมยอดคงเหลือ
อืม
อืม
เลขก็เล่นเล่นตัวนี้
แม่น ก็เล่นลิ้นเอาเลขยอดกฐินของบ้านเฮานั่นล่ะ
ครับ
อืมของบ้านก็หมดแก้วเฮานี่ล่ะมันออกทุกปีเด้
เออออกทุกเบียนมาเลย
ออกทุกปี
ก็ย้อนเดี๋ยวจอมเนาะ
แม่นถ้าถ้าว่าเป็นช่วงบุญกฐินนี่ ต้องจำไว้เลยว่า
โอ้บ้านเฮามาออก
แม่นมักออกเพราะว่าถือน้ำน้ำตลอด
ส่วนนี้เป็นยอดของเหลือหรือยอดได้เลยถ้าเขา
ยอดคงเหลือ
ส่วนใหญ่อะ
แม่นถ้ายอดยอดรวมนี่ ยอดเต็มนี่บ่ได้
บ่ค่อยออก
สิมาเอายอดที่คงเหลือ
โอ้ปกติไอ้จอบตัวนี้
แม่น
อืม
จอบเอายอดคงเหลือ
เอาพี่น้อง
ปีที่แล้วก็ออกปีก่อนก็ออก
อ้าวหมอรวยบ่รู้ตัวนี้ ให้บ่ถามแม่หวีก็ไปจักได้นี่เนาะ
ถั่วดำ แม่น
ว่า
พูดน้ำมันอย่างนี้
ตามยอดของเหลือเนาะ
บ่บ่มี
แล้วขายของก่อนนะครับ
อืม
นี่ถั่วดำ
แต่รอบนี้ก็แม่หวีก็บ่บ่บ่ได้ฝันแต่มันฝันอยู่แต่ว่าสิบ่เอามาตีเป็นเลขเพราะว่านี่ฝันดีถ้าฝันแบบถ้าฝันดีนี่คือคือเฮาได้เลขตรงไหนมาก็สิเข้าตรงนั้น
อืม อืมโอ้
อืม
เลยชนิดตัวใดก่อนเนี่ยมัก
งวดนี้อ่ะแม่หวีสิซื้อเอาตัวเดิม
ตัวเดิม
ตัวเดิมแต่ว่า สิสิเน้นเอาศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่ง
อ่า ก็เน้นเอาสองหนึ่ง
โอ้เล่นตัวเก่า
แม่นแม่หวีสิบ่ไปเลขตัวอื่นสิเอาเอายอดของกฐินเฮาเพราะว่าเพราะว่ายอดกฐินเฮานั่นมันเป็นสองหนึ่งหนึ่ง
อืม เออ
แล้วก็หนึ่งสองศูนย์แต่ที่นี่แม่หวีสิเอาเป็น
อืม ตัวหน้า
ตัวหน้าเอาเป็นศูนย์สองหนึ่งแล้วก็สิเน้นืเป็นสองหนึ่ง
อืม อ ม สองหนึ่ง
จ้ะ
เจ็ดหนึ่งก็เป็นสองศูนย์เลยเนาะ
แม่นสองศูนย์ศูนย์สองก็ เอาไว้นำแต่ว่าสองหนึ่งคือเป็นตัวเน้นเลย
ครับ
เออแม่หวีก็บ่มีหยังหลายมีมีมีแค่นี้ล่ะ
อืม ข่อยก็ฝันเกี่ยวเงี้ยนข่อยเลย
เออ
ฝันเงี้ยนหลังเก่า เห็นยายเทิงอันเทิงซ่านหลังเก่านะ
อืม
บ้านเลขที่ผมกับหนึ่งศูนย์สองกันไหม
อืมนั่นแหละ
ฝันต้องงวดด้วยเอ้า ภาคหลังนี่ฝันต้องงวดอยาก
ได้ ได้ได้กันแล้ว
อยากจะแม่นอยู่ ตามซ่อมมานะเดี๋ยวนี้
จ้ะ
ภาคหลังนี่ผมฝันต้องงวดมักจะแม่น
อืม
บัดงวดว่าหันน่ะลืมผมบ่ได้ตามเลยต้องงวดของ ก็เลยลงกับพี่น้องเบิ่งอยู่ดอกเลย
อืม
ก็เลยลงว่าฝันว่าพอลี่กับเมียเนี่ยหัน หันเหรียญสองเหรียญ
อืม
หยุดตัวใดตัวนั้นมันไปหยุด เจ็ดสามหรือแปดสามเนี่ยในฝันจำไม่ค่อยได้
เออเออเออ
เลยเลยจำได้แต่ว่าว่าเจ็ดสามกับแปดสาม
อืมของงวดที่แล้ว
มันก็เลยออกแปดมันเลยออกสามแปด
เมียน
ออกตัวกลับ เพราะว่างวดนี่ต้องงวดเนี่ยฝันเกี่ยวเงี้ยนเอามันต้องก็เลยเลยไหม
ก็นั่นแหละถ้าถ้ามันถ้ามันสิดวงสมพงษ์กันมันเออมันสิมาแบบคล้ายๆกันบ่คล้ายดอกมันเลขตัวเดียวกันอยู่
อืม อื ม เรื่องตัวเดียวกันเนาะ
แม่นตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่านี่เป็นหนึ่งสองศูนย์กับของงวดที่แล้วหนึ่งสองศูนย์อืม
เออ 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 ของผมมันหนึ่งศูนย์สองเลขบ้าน
แม่นอันนี้เป็นศูนย์สองหนึ่งแม่หวีก็เลยว่าเออถ้าเน้นก็คือให้เน้นสองหนึ่ง
อืม ตัวมักวันนี้ลงทุน
แม่นตัวมักคือแบบบ่ไปตัวอื่นเลยแหละถ้าแม่นว่า อันนี้ก็คือเน้นให้ไว้ สองหนึ่ง
ครับผม
เออสองหนึ่งเขาก็ตัดเอา สองศูนย์ศูนย์สองไปนำแต่ว่าหนึ่งสองมันไปแล้วแต่เขาก็กันไว้
ครับ อืมคัดไว้หน่อยนะ
อืมเลขมันบ่หลายตัวดอก
เอาได้เดี๋ยวจะขึ้นตัวเลขให้นะครับ
อืม
นะครับแม่วีก็ว่า เอ้าโจลอตเตอรี่ยังเลยเบิ่งน้ำเนี่ยนะ
อ่ะเอาลอตเตอรี่อันนี้แม่หวีมัก
เอ้ห้าเจ็ดเจ็ดเลยเนาะ
แม่น
อืมคือมักเลย
คือมัน คือ มันยังไงล่ะ
เลขสัญจรบ่หรือมัก
แม่นมันเป็นว่าถ้าเลขสัญจรมันก็สิมาแบบนี้แหม
มักมักสายเบิ้ล
แม่นเพราะว่าเบิ่นมันเป็นเบิ่นหน้างวดที่แล้วมันเบิ่นหน้าไปแล้วรอบ
อื ม ครับ
รอบนี้เป็นเลขสัญจรแม่ก็เลยคิดว่าเออมักเลขเจ็ดเจ็ดก็เลยหาลอตเตอรี่เจ็ดเจ็ด
ครับผม
อืม
คือว่า งวดนี้แม่วีบ่ฝัน ตามเลขกองกฐินบ้านเฮาเคยออกสุปีเนาะ
แม่น แม่นออกทุกปี
ส่วนใหญ่เนี่ยออกเลขคงเหลือ
แม่น
เลยก็เลยดักไว้แล้วว่าอัน สองหนึ่ง มันยังก็จะมันเป็นยังก็ไอ้ หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองศูนย์
อ๋อหนึ่งสองศูนย์
อืม
ไอ้เลขท้ายมันน่ะ
แม่นยอดยอดเต็มอ่ะคือสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
โอ้ วันนี้เลยเรียงไหม
แม่น
เป็นศูนย์สองหนึ่ง
แม่น
ก็เลยตัดศูนย์สองแล้วก็สองหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับเลขสามตัวของแม่วี
แม่น ศูนย์สอง
ส่วนเลขเพิ่นว่าให้เบิ้ลมักเจ็ดเจ็ดเด้อนะครับซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับ เป็นเลขของแม่วีในงวดนี้ มันไม่เลขความฝันเป็นเลขมักนะครับ
เป็นเลขมัก
อืม โอ้ยเนาะ ไอ้แม่นั่นตัวลอยคุณลอยเน็กไว้ก็สิได้หลายด้วยเนาะ เขียนไว้แล้วบ่ซื้อบ่เลย
แม่นเขียนแล้วบัดถอดยามซื้อก็เอ้ยไปเขียนเอาใหม่ก็ก็บอกเจ้ามือเพิ่นว่าห้าสิบบาท
เออ เล่น เล่นลดลงเล่นได้ห้าสิบ
แม่น
โอ้ดีละคนคนในสังเกตได้มันจับจุดได้เด้ คือจังแม่วีนี่เพิ่นสังเกตสังการเนาะว่า เลขกฐินวัดเฮามักออก
แม่นหนึ่งเลขกฐิน
โอ้
สองเลขรำถวาย สองสงกรานต์เด้อช่วงหนึ่งแม่น
เจ้ อ้าข่อยจักไว้ต้นมันข่อยจำไว้
คือคือคือเว้าง่ายว่าบ้านเรานี่
อืม
ถ้าช่วงไหนเพิ่นมีมีไอ้กิจกรรมหรือว่าเป็น
เป็นไง
ประเพณี
อืม
ให้เราจำไว้เลย
เลขล่ำถวายนี่เอาตัวใดเลยตัวเขา
รำถวายก็คือยอดยอดของนางรำ
โอ
ยอ้ดนางรำ
ถ้ามันจะค้นสิวะ
แม่น
สุปีวะเจ้าต้องเขียน
แม่นทุกปี
โอ
สองช่วงสงกรานต์เด้อ้
ครับสงกรานต์เนาะ
เออนั่นล่ะให้
ว่าปีนี้เขาก็จะประกาศว่านางรำจำนวนกี่คนสิวะ
แม่นแม่นนางรำ
อืมนะครับก็เป็น
นางรำของบ้านเรานี่จักคนแล้วก็
ครับ
ก็ช่วงกฐินนี่ล่ะ
อืมให้
เลขมันสิชอบออก
ให้กฐินนั่นก็คือยอดของเหลือ
แม่นยอดคงเหลือ
อืมเป็นความรู้เด้อพี่น้องวัดคำพะแก้วนะครับ
แม่น
ผู้ใดได้ฟังไม่เวียก็จำไว้เด้อซอยกันเด้อนะครับเนาะ
จำไว้ยาม
นี่เราผู้เพิ่นจำได้เพิ่นก็ได้จังซั่นล่ะห้าสิบบาท
แม่นโอ๊ยเสียดายอยู่ดวงดวงเรามันมันบ่ได้ถึงหลายๆ
อืม คือหนึ่งหลายเลยนะอ่ะก็ถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับแม่วีก็เป็นความรู้อีกให้หมอรวยได้จอบเพื่อกันต่อไปนะครับปีนี้ก็จะไปจอบนับนางรำสงกรานต์ด้วยเนาะ
<laughs> แม่นสงกรานต์ถ้านางรำเราว่าจักคนจั่งซี้
อืม ครับ
เราก็เอาไป
ซื้อได้เนาะ
ซื้อ แม่นไปหาซื้อรัฐบาลซื้อก็แล้วแต่ผู้ใดมักอะเนาะ
อืม ครับผมขอบคุณแม่หวีหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันมันจะไปขายของเด้อนะครับหมอเลิกควรแล้วเอาสรุปนะครับว่างวดนี้แม่หวีบ่ได้ฝันนะครับก็สิตามเลขยอดกฐินที่เก่าเด้อนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงไว้เป็นศูนย์สองหนึ่งนะครับในงวดก่อนเพิ่นถือห้าสิบบาทนะครับเพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อตัวนี้ละนะครับเลขยอดกฐินตามคือเก่าศูนย์สองหนึ่งแล้วก็มาตรงกับความฝันหมอรวยต้องงวดนะครับหมอรวยก็ฝันเห็นบ้านหลังเก่านะครับบ้านไม้สมัยก่อนมีนอกซ่านบ้านนะครับเห็นแม่นางอยู่หน้าบ้านนะครับก็ได้คุยกันนะครับหมอรวยก็คิดในใจเอ๊ะสิออกเลขตัวเก่าหรือสิบ้านเลขที่วะบ้านเลขที่หมอรวยก็หนึ่งศูนย์สองเด้อพี่น้องนะครับมันก็ไปตรงกับเลขแม่หวีเนาะแค่เลี้ยงไม่ซื้อเนาะแม่หวีเนาะ
แม่น
แต่ว่าตัวเพิ่นมักอีกตัวหนึ่งคือเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเด้อนะครับเรื่องวันนี้สำหรับแม่หวีนะครับที่แบ่งปันในทางพี่น้อง เอฟ ซี นะครับขายของก็สิเบิดแล้วด้วยเนาะ
จ้าหมดแล้ว
เสร็จแล้วก็สิกลับเด้อนะครับอ่านะครับขอบคุณแม่หวีหลายอืมอ่ากดเอา <laughs> อ่านะครับอ้าวเฮงๆปังๆมาร่ำเรื่อยๆนะแม่หวีนะครับถึงวันนี้
จ้า
อ่าสวัสดีครับ